ครับสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับเช้าที่สดใสสำหรับวันนี้นะครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกท่านนะครับ มาเก็บกาแฟที่สวนผมเองนะครับ จังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ สวนคุณครูผู้หมวดนะครับ เราก็จะเลือกเมล็ดกาแฟพันธุ์อาราบิก้านะครับที่เห็นอยู่นี้นะครับ ก็จะเป็นผลที่เราต้องเก็บได้จะเป็นผลเชอรี่นะที่เขาเรียกกันนะครับ ออกชมพูแดงนะครับ เราก็จะเลือก เมล็ด ที่ พร้อมจะเก็บแล้วนะครับ เพื่อจะนำไปทำกาแฟกันนะครับ เสร็จแล้วก็พอได้เมล็ดกาแฟเสร็จแล้วนะครับ เราก็เตรียมน้ำนะครับ เทเพื่อจะคัดแยกลูกไหนที่มันลอยขึ้นนะฮะเราก็เก็บออกนะครับตอนนั้นก็ใช้ไม่ได้นะครับ เสร็จแล้วก็ นำมาตำใส่ครกนะครับ การตำไม่ต้องห่วงนะครับ ว่ามันจะแตกไหมเพราะว่า เมล็ดกาแฟจะมีสารเคลือบเป็นเมือกสีขาวนะครับ ตัวนี้มันจะแยกเปลือกออกจากกัน จะเห็นได้ว่าครกนะครับ กับสากจะตำอยู่ตรงนั้นก็จะแยกเมล็ดนี่ครับ เมล็ดกับเปลือกออกเห็นชัดเจนนะครับ ตัวนี้ นะครับ เราจะเห็นได้ชัดเจนว่าเปลือกกับเมล็ดแยกออกจากกันนะครับ เสร็จแล้วเราก็ นำไปใส่ภาชนะนะครับ เพื่อจะไป ผึ่งแดดนะครับ ผึ่งแดด รอสัก ผึ่งแดดแล้วก็จะทำเป็นสารกาแฟได้นะครับผม เดี๋ยวติดตามตอนต่อไปนะครับ เราจะคั่วกาแฟกันนะครับผม